จะทำข้าวผัดผงกะหรี่ไก่ ถ้าผัดก็ต้องใช้น้ำมันพืชใส่อะไรที่สุกยากก่อน ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่หอมเข้าไป ถ้าใส่ผงกะหรี่ไปกับข้าว มันจะไม่มีกลิ่น สิ่งที่ทำให้มันหอมเนี่ยก็คือน้ำมัน ต้องใส่ผงกะหรี่ตอนนี้ โดนน้ำมันเข้าไป แล้วผัดนะตอนนี้หอม หอมฟุ้งเลย ใส่ลูกเกด ใส่ผัก พริกไทยใส่เข้าไปนิดนึง ตอกไข่ สีสวยไหม เช่นเดียวกันนะ ใช้ข้าวค้างคืน แล้วยีมัน สีสวยใช่มะเขือเทศอ่ะใส่เข้าไปในนี้ด้วย ซอสผัดอเนกประสงค์ทำข้าวผัดก็ได้ของไวๆนะครับ ก็เอาซอสผัดใส่เข้าไป ใส่ซีอิ๊วเข้าไปในนี้ด้วย อยากกินคล้ายๆข้าวผัดอเมริกันนิดหน่อยใช่ไหมผมก็เลยต้องใส่แคทชัพเข้าไปในนี้ด้วย น่ากินมากเลย เราอยากได้ให้มันหอมและมันมันใส่เนยเข้าไปเสร็จแล้ว